โปรเดือดส่งท้ายปีจอง 1,000 รับส่วนลด 30,000 บาท วันนี้เจอกับเรโวหมูป่าแคปตัวเตี้ยนะ กับค่างวดเหลือเพียงนะ 6,300 ตลอดสัญญา มาดูความหล่อกับหมูป่าปี 2021 กับไมล์ 40,000 โลนะ กระจังหน้าโครเมียมมาหล่อๆ สไตล์หมูป่านะ แล้วก็ไฟตายังไม่โปรเจคเตอร์นะ คิ้วล้อมาเท่ๆ แม็กเวลยางใหม่4เส้นเฮียจัดให้แล้วนะ แล้วก็คันนี้อยากให้ดูภายในนะ พลาสติกผ้าบังแดดยังไม่แกะเลยนะ กับไมล์เพียง 42,000 กิโลนะ ตัวนี้เกียร์ 6 สปีดกระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้านะ ถือว่าเป็นแคปตัวเตี้ย Z Edition โป่งหน้าโป่งหลัง จัดทรงลงล้อมาให้แล้วนะ ไฟท้ายมารอๆนะ แล้วก็ใครหาอยู่นะเฮียบอกได้เลยว่าราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วนะ เฮียจัดโปรกับค่างวด 6,000 ต้นนี่ถือว่าได้ขับหมูป่าตัวปัจจุบันนะ คันหน้าเดิมปิ๊งเลยครับ เพจเดิมปิ๊งติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบน็อตฝาโปรงไม่เคยแกะตะเข็บฝาโปรงเดิมหมดเลยนะติ๊กเกอร์ใต้ฝาโปรงอยู่ครบนะ ก่อนออกมาเดิมเฮียเปลี่ยนแบตใหม่ให้1ลูก กับโปรโมชั่นล้อแรงครับ จองพันเฮียให้ส่วนลด 30,000 กับค่างวด 6,300 ตลอดสัญญาเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านเฮียบีฟรับจบ